เช็คสิทธิ์ของคุณด่วน ใช้ไฟฟรีล้างแอร์ลด สองร้อย บาท พร้อมอัปเดตบัตรคนจนรอบใหม่ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องนายเอก วันนี้ผมมาพร้อมสองข่าวใหญ่ที่หลายคนยังไม่รู้ สิทธิพิเศษของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ค่าไฟฟรี ค่าน้ำลด หนึ่งร้อย บาท ค่าทำศพ ค่าเดินทาง ข่าวดี ได้เงินช่วยล้างแอร์ สองร้อย บาท ลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้เลย สิทธิพิเศษของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่หลายคนยังไม่รู้ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ทุกสิทธิ์ยังใช้ได้ตามปกติ ค่าไฟฟรี ถ้าใช้ไฟไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน ค่าน้ำลด หนึ่งร้อย บาท ถ้าใช้ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน เงินช่วยเหลืองานศพ สามพัน บาทสำหรับผู้ถือบัตรที่เสียชีวิต ค่าเดินทางฟรี ใช้กับรถทัวร์ รถไฟและรถไฟฟ้า ใครยังไม่ได้ใช้รีบเช็คสิทธิ์ด่วน วิธีใช้สิทธิ์ ค่าน้ำค่าไฟฟรี ขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง ต้องลงทะเบียนกับการไฟฟ้าหรือการประปาก่อน สอง หากใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือนฟรี สาม หากใช้ค่าน้ำไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือนลด หนึ่งร้อย บาท สี่ ถ้าเดือนนั้นใช้เกินจะไม่ได้รับส่วนลด ใครยังไม่ได้ลงทะเบียนไปลงทะเบียนได้ที่จุดชำระค่าน้ำไฟหรือผ่านออนไลน์ ลิงก์ลงทะเบียนจะอยู่ใต้คลิปนี้ เงินช่วยค่าทำศพ สามพัน บาท เงื่อนไขการรับสิทธิ์ ผู้เสียชีวิตต้องมีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ต้องถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทายาทสามารถยื่นขอรับเงินได้ภายใน หก เดือนหลังเสียชีวิต ติดต่อรับเงินที่อบต.หรือเทศบาลในพื้นที่ ใครที่มีญาติเป็นผู้สูงอายุ และถือบัตรคนจนรีบบอกข่าวให้รู้เลย ค่าเดินทางฟรีสูงสุด เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ใช้ได้กับรถทัวร์บขสและนครชัยแอร์ รถไฟทั่วประเทศ รถเมล์และรถไฟฟ้าในกรุงเทพ แค่ใช้บัตรประชาชนแจ้งใช้สิทธิ์ที่จุดขายตั๋วก็เดินทางได้เลย ข่าวด่วน เปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เริ่มเปิดลงทะเบียนปลายเดือนมีนาคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ถือบัตรคนจนเดิม ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ ผู้ที่ไม่เคยมีบัตร หรือสมัครไม่ผ่านรอบก่อนลงทะเบียนได้ ใครมีสิทธิสมัครรอบนี้ หนึ่ง คนที่เพิ่งอายุครบ สิบแปด ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง คนที่ไม่เคยสมัครมาก่อน สาม คนที่เคยสมัครแต่ไม่ผ่านรอบที่แล้ว สี่ คนที่เคยมีบัตรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ถูกตัดสิทธิ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หากผ่านการตรวจสอบไม่ต้องทำอะไร รอใช้สิทธิ์ต่อได้เลย แจกเงินช่วยล้างแอร์เครื่องละ สองร้อย บาท รีบลงทะเบียนด่วน ใครมีแอร์ที่บ้านใช้สิทธิ์ได้ทุกคน ไม่ต้องเป็นบัตรคนจน ต้องเป็นแอร์เบอร์ห้าเท่านั้น ต้องเตรียมบัตรประชาชนจะบิลค่าไฟเดือนล่าสุด ล้างแอร์ หกร้อย บาท แต่ใช้สิทธิ์ลดเหลือ สี่ร้อย บาท สิทธิ์จำกัดเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน สิทธิ์ทั่วประเทศ ลงทะเบียนที่ไหน ห้างที่ร่วมโครงการได้แก่ Home Pro ไทยวัสดุ Global House ห้างใหญ่ที่ร่วมรายการมีรายชื่อใต้คลิปนี้ เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมดสิทธิ์แล้วอด รีบไปจองกันเลย สรุป รีบใช้สิทธิ์ก่อนหมดเขต ผู้ถือบัตรคนจนใช้สิทธิ์ได้เต็มที่ ลงทะเบียนรับเงินช่วยล้างแอร์ สองร้อย บาทด่วน เปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ ปลายมีนาคมนี้ เตรียมตัวให้พร้อม ใช้สิทธิ์ให้ครบ อย่าลืมบอกต่อ แชร์ให้เพื่อนๆและครอบครัวรู้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือและสิทธิประโยชน์จากรัฐ กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้กันด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ